ช่วงนี้ยังอยู่ในเทศกาล เดินทางท่องเที่ยวชมดอกพอกดบานนะเพื่อนๆ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะ ได้เห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะ เพราะว่าพี่นวลก็ดันด้นจากภาคกลางไปภาคใต้เขาเรียกว่า เราอยากจะไปเที่ยวนะทุกคนอยากจะเอาความสวยนะของต้นพอกดนะที่บานเต็มต้นไม่มีใบนะทุกคนบอกตามตรงนะไม่มีใบเลย มีแต่ดอกสีขาวสีชมพูนะทุกคนบังเอิญไปเจออีกสองต้นสีแดงนะทุกคนเดี๋ยวพี่นวลจะเอามาลงคลิปให้ดูนะคะทุกคนก็ดูสีขาวสีชมพูไปก่อน เอ่อตอนนี้ก็ยังบานไม่หมดนะทุกคนก็ประมาณอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะทุกคนน่าจะบานหมดนะคะภายในภาคใต้นั่นเองนะทุกคน ดูคลิปนี้เขาเรียกว่าพี่นวลก็กลับถึงอินชอนแล้วค่ะแต่ยังมีความทรงจำดีๆกับที่ตรงนั้นก็คือเอ่อถนนของต้นดอกพอกดนั่นเองคือมันสวยงามมากนะทุกคนอยากจะจอดรถถ่ายรูปแต่มันเป็นทางโค้งก็เลยไม่กล้าลงนะทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศทุกคนไม่สวยได้ไงนะทุกคนไม่อดใจถ่ายรูปได้ไงถ่ายจนเต็มกิกะไบต์เลยค่ะทุกคนเขาเรียกว่าต้องขอสามีอีกเครื่องนึงมาถ่ายรูปนะคะนี่แหละค่ะไปเที่ยวกับคุณสามีนะทุกคนสามีเป็นคนดูแลทุกการเดินทางนะเราบังเอิญเราได้ไปเจอวงดนตรีสองกลุ่มนะทุกคนมาเล่นดนตรีให้ฟังในสวนด้วยนะทุกคนดอกพะกดก็บานสวยเลยค่ะเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวก็เยอะแต่ดีนะที่เป็นวันธรรมดาถ้าเป็นวันหยุดนี้บอกเลยนะคือเยอะจริงๆนะทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากนะก็เหมือนเราเนี่ยค่ะเราก็ยังอยากจะไปดูพอกดที่มันบานอ่าครั้งแรกก่อนในประเทศเกาหลีก็คือไปภาคใต้นั่นเองนะทุกคน อากาศมันจะอบอุ่นก่อนนะทุกคนเนี่ยแหละค่ะเก็บบรรยากาศสวยๆนะเนี่ยค่ะถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยนะทุกคน เนี่ยเป็นไงคะอยากจะเด็ดใช่ไหมคะทุกคนไม่เด็ดนะคะทุกคนเด็ดไม่ได้นะความงามก็ต้องเอาให้มันอยู่บนต้นไม้นะเราแค่ชื่นชม